Sunday brunch, yes, of course. Saturday night we start to prepare some we must prepare. But Sunday morning all chef come early, before 3 hour earlier before opening, we all chef coming. Then we prepare for Sunday brunch.
ไฮไลท์ของ Sunday Brunch นะครับ ที่สำหรับผมนะครับ ผมชอบกินฟัวกรา แล้วก็ Alaskan King Crab ที่แบบว่ารู้สึกจะแนะนำ กับ oyster เพราะเราเขาจะเซิร์ฟที่ใกล้ sake bar เพราะนั้นเอาไปที่ทัพเพนยากิ grill ก็ไป grill ได้ หรืออยากกินสดก็ได้ครับ
They enjoy our Sunday brunch. Our Sunday brunch is including like a soft drink, beer, sake, some cocktail, everything. So guess I really hope I enjoy.
น้ำมิกับสูนะครับก็ 1,690 ก็รวม free flow ด้วย ก็มีหลายอย่างให้เลือกจากฝ่ายสุหรือฝ่ายน้ำนี้ก็ได้ครับแล้วก็มีสาเกบาร์ JW Marriott จะให้ gift voucher สำหรับคนที่ดูรายการ Buffet Love นะครับ อยากให้มาลองทานอาหารว่าดูว่าถ้ามันอร่อยจริงๆ
É uma vida só.
วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวคอนเสิร์ตเพื่อนน้องหมาน้องแมวจรจัดนะคะ ซึ่งในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากชมรมคนรักแมวและสุนัขจรจัด มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและก็บริษัท GLS Group จำกัดนะคะ
พอตั้งหลักเรื่องทำหมันปั๊บเนี่ยก็โชคดีเรามีเครือข่าย ที่ดีนะคะแล้วทำอย่างนี้ขยายออกไปเรื่อยๆนะคะ ประเทศไทยก็จะไม่มีปัญหาสุนัขและแมวจรจัด
เราน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งเล็ก ๆ ที่สามารถสร้างจิตสำนึกให้ผู้เลี้ยงสัตว์ต่อไป หรือว่าผู้ที่กำลังจะเลี้ยงสัตว์เนี่ยรู้จักวิธีการที่จะทำยังไงกับสัตว์ของเขา ไม่ใช่ว่าพอเบื่อปุ๊บก็นำไปปล่อยวัดนำไปปล่อยข้างถนน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสุนัขเขาจะสะเทือนใจมากนะฮะอย่างที่สองคือสร้างภาระให้กับสังคมสร้างให้คนอื่นบ้านผมมีสุนัข2ตัวนะครับช่วงหลังๆที่ผมไม่ได้เลี้ยงสุนัขเองเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกผูกพันกับสุนัขเวลาสุนัขจากไปเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหเราสงสารมันมากกลับมาทำหมันซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีลดปริมาณของสุนัขจรจัดได้เยอะ
จุดประสงค์ก็คือเราน่าจะช่วยกันแก้ไขสิ่งที่เป็นปัญหาของสังคมแม้ว่าจะเล็กๆน้อยๆส่วนเล็กๆที่เราทำกันในวันนั้นเนี่ยน่าจะขยายผลให้มีคนนำไปปฏิบัติแล้วก็ทำต่อไปเพื่อเราจะได้ช่วยกัน
ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนนะครับที่ใจบุญนะครับ แล้วก็เหมือนกับเป็นการปลูกจิตสำนึกนะครับ มาช่วยสังคมเล็กๆ ตรงนี้ให้ดีขึ้น
เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอมาก่อน ไม่อยากจะย้อน
ก็อยากจะเชิญชวนให้ไปดูคอนเสิร์ตกันนะคะสำหรับคอนเสิร์ตน้องหมาน้องแมวจรจัดเนี่ยนะคะคนที่ใจรักหมารักแมวนะคะอยากจะให้พวกเขาเนี่ยมีความสุขนะคะแล้วก็จะให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปเนี่ยนะคะก็มาช่วยกันแก้ไขได้นะคะ
สำหรับคอนเสิร์ตเพื่อสุนัขและแมวจรจัดในครั้งนี้นะคะ ก็อยากจะให้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะ เพราะว่านอกจากจะได้ดูคอนเสิร์ตดีๆ จากคุณบุรินทร์แล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยยังได้มีส่วนร่วมในการทำความดี แล้วก็ได้ช่วยเหลือสุนัขแล้วก็แมวจรจัดอีกด้วยล่ะค่ะ
เสาร์ที่ 30 นะครับเป็น โครงการดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นที่สยามนิรมิตนะฮะก็อยากจะเชิญชวนผู้ที่มี จิตใจที่รักสุนัขรักแมวนะฮะหรือว่าไม่รักอยากจะลองรักดูเนี่ยมาดูคอนเสิร์ตนี้ดู แล้วก็เราจะนำเงินรายได้ทั้งหมดจากการขายบัตรเนี่ยไปมอบให้กับน้องหมาน้องแมวจรจัดทั้งหมดเลย ก็ถือว่าได้มาทำบุญร่วมกันครับ
เกือบลืมไปแล้วว่าฉันเคยรักเธอมาก่อน ไม่อยากจะย้อนเวลาเหล่านั้น